แน่นอนฮะหลวงปู่ขาวท่านมารอแล้ว ก็ต้องต่อเนื่องกันไปแล้วพรุ่งนี้มีทั้งแพนด้าและมีทั้งเรื่องสวดมนต์นะอย่าพลาดนะคุณคุณส้มบอกว่าช่วงนี้ฤดูร้อนอยากให้เข้าเร็วด้วยได้มีเวลาเล่าเยอะๆก็ได้จ้ะที่รักตามนั้น คุณทั้งหลายครับ หลวงปู่ขาวบอกว่า ตอนที่เล่าเรื่องความเพียรเมื่อคืนเนาะที่ว่าไอ้คนนั้นไป หาแต่ต้นกลุ่มใกล้ๆแล้วก็นอนขี้เกียจอยู่ไม่ประกอบด้วยความเพียรและมีความเกียจค้านรอจนมืดรีบขึ้นไป หักกิ่งต้นกลุ่มโดนดีดจนตาบอดกระเสือกกระสนกลับไปฟื้นไม่ได้ตาก็บอดเมื่อคืน นี่แหละขาดทุนทั้งทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายใน อันเป็นมรดก ก็ไม่เกิดทรัพย์ภายนอกอันเป็นสิ่งที่ปรากฏก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรสักอย่าง ดังนั้น สรรพสิ่งในโลกนี้มีของคู่กันเสมอ มีร้อนก็มีเย็นมีมืดก็มีสว่าง มีบุญก็มีบาปใจของเราเป็นเช่นนั้นแหละมีเกียจคร้านก็เอาความขยันเป็นเครื่องสู้นะ ความขยันต้องมีสติ เป็นเครื่องค้ำจุน พระบรมศาสดาเป็นจอมปราชญ์ชาติเมธีจึงมีพุทธภาษิตรับรองเลยครับ จิตตังตันตังสุขาวหังจิตตสะสมาโถสาธุ การฝึกฝนทรมานจิตเป็นการ ตีจิตฝึกจิต ให้ดี จิตที่ฝึกดีย่อมมีสุข อะไรหนอคือสนิมของใจ สนิมของใจคือความชั่วและกิเลสทั้งปวง ความเดือดร้อนความเศร้าโศกความเกียจคร้านคือสนิมกินใจ ย้ำนะความเดือดร้อนความเศร้าโศกความเกียจคร้านเป็นสนิมกินใจ ใจที่มีสนิมจะหย่อนกำลัง การขัดสนิม ใช้วิธีการทางที่หนึ่งชื่อศีลทางที่สองชื่อสมาธิทางที่สามชื่อปัญญา สามสิ่งนั้นเรียกรวมเป็นทานศีลภาวนาก็ได้ สนิมตัวแรกชื่อโลภะหรือมัจฉริยะก็ใจใครคนนั้นไม่มีน้ำใจ คนคนนั้นจะหย่อนกำลังใจในการที่ จะช่วยคนอื่น ตัวที่สองมันเกิดอภิชะพิสมาโลภะละโมบโลภมากอยากได้สิ่งของคนอื่นไปด้วย อยากได้มาเพื่อความพอใจแห่งตนใครจะทุกข์ทนยากช่างหัว ผลความชั่วจึงเกิดสนิมเต็มกำลัง คนผู้นั้น สุดท้ายจะโดนสนิมกัดจนไม่เหลือแก่นเหล็กเหลือเหลือแต่สนิมทั้งปวง การที่เราได้เกิดขึ้นมาจะกำจัดโลภะและมัจฉริยะออกจากจิตเรื่องสำคัญมากทานจึงเป็นข้อแรกครับ คนมีน้ำใจจึงกว้างขวางครับคนมีน้ำใจช่วยผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้ควรแก่การช่วยเหลือให้เพื่อนร่วมโลกให้สรรพสัตว์ร่วมโลกให้โดยไม่หวังผลตอบแทนทำบุญเพื่อบุญ คนที่ให้บริจาคทานแก่ผู้อื่นจะเกิดความดีเฉพาะตัวเกิดเป็นมหาเสน่ห์คนคนนั้นมีเสน่ห์ จากนั้นจึงเกิดเป็นมหานิยมด้วยอะไรนะ อ๋อ ครูส้มบอกว่าวันนี้ครูส้มเคลียร์บ้าน เคลียร์ตู้เก่าเจอเสื้อผ้าต่างๆของทั้งอาจารย์ครูส้มเด็กๆนำส่งไปยังประเทศกัมพูชา ในสายในสายบุญของน้องแม่บ้าน หนึ่งกระสอบนะอ้าวสาธุครับ เราได้ใช้แล้วเราได้ ได้สิ่งที่ดีนั้นแล้วเมื่อเราไม่ได้ใช้ก็ทานต่ออย่างเงี้ย ทานของดีนะไม่ใช่ว่าทานแบบของก็แก๊กๆทานของดี ดังนั้นผู้ใดให้ทานเขาจึงมีมหาเสน่ห์มีมหานิยม คนคนนั้นจะดึงดูดจิตใจของผู้คนได้อย่างอัตโนมัติ จะเชื่อมโยงกันและกันได้เป็นอย่างดี ยิ่งคนคนนั้นมีกตัญญูกตเวทีแล้วด้วยไซ มันคือน้ำยาสมานบุคคลไว้ด้วยความดีพร้อมก็ คุณได้เห็นคลิปหลานย่าแล้วใช่ไหม ครูส้มเขาแอบถ่ายตั้งแต่ตอนอาจารย์เดินสวัสดีอาจารย์แม่มาแต่ไกล เราไหว้ตั้งแต่เห็นแม่ครั้งแรกแม่จะเห็นเราไม่เห็นเราเราไหว้แม่ก่อนแล้ว แล้วไปใกล้ๆท่านเดี๋ยวไหว้อีกทีนึงฮะ ปรากฏครูส้มถ่ายตั้งแต่ไหว้ระยะไกลไปนู่นละเดินมาถึงเด็กๆก็ไหว้ย่าแล้วกอดย่าย่าย่าได้ย่าได้โบนัสมาย่าอยากเอาปัจจัยมาให้หลานไว้ใส่บัญชีธนาคารหลานก็เติบโตขึ้นทุกวันย่าก็มีแต่แก่ลงทุกวันจะจากไป ก็เตรียมเตรียมของให้หลานเตรียม ของดีให้ลูกสะใภ้อะไรจากญี่ปุ่นอะไรเขาเงี้ย ส่วนลูกนั้นไม่ต้องได้รับมาเต็มที่แล้วแต่ลูกนั้นปรารถนาดีต่อแม่เอาของอร่อยให้แม่ เอาของดีให้แม่ลูกสะใภ้ก็เป็นคนลงไปซื้อเชื่อมโยงกัน มันก็เกิดเป็นความเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มันดูเป็นเรื่องเล็กๆแต่บางครั้งเรื่องเล็กๆนั้นสำคัญที่สุดนะ เพราะมันคือความรักที่บริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นจริงๆให้เห็นว่าโลกไม่ช้ำทำให้เสียเกิดมาในภพชาตินี้มาเจอกันแล้วต้องมีบุญสัมพันธ์กันแน่จึงพากันสร้างสิ่งดี เราจึงพยายามยุติไอ้ส่วนที่เป็นอกุศลที่เป็นกรรมสัมพันธ์เหล่านั้นให้มันจบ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 ไปเคลียร์เป็นเรื่องๆอ่ะปลดหนี้กรรมไปทีละเรื่องใช่ไหมมันก็เริ่มเบาลงนะ หนี้กรรมยังหนักหน่วงจะไปทำบุญอะไรขึ้นล่ะมันก็เหนื่อยไปหมดอ่ะ ดังนั้น บุคคลที่ให้ทานและมีกตัญญูกตเวทีมันจึงเป็นน้ำยาสมานบุคคลได้พร้อมเพรียงด้วยสามัคคีนั้น พระนิพพานสมบัติ จะไม่เกิดขึ้นกับคนที่พูด แต่ทำไม่ได้ พระนิพพานสมบัติจะไม่เกิดขึ้นกับคนที่มัวท้อแท้และอ่อนแอ พระนิพพานสมบัติจะไม่เกิดขึ้นกับพวกง่วงเหงาหาวนอน พระนิพพานสมบัติจะไม่เกิดกับพวกฟุ้งซ่านรำคาญ พระนิพพานสมบัติจะไม่เกิดกับคนขาดความเพียร เธออยู่กับสิ่งเหล่านั้น มันคือกระแสที่ตรงข้ามพระนิพพานโดยสิ้นเชิง พระนิพพานสมบัติจึงเกิดกับผู้ที่ มีความวิเวกสงบในกายสงบในวาจาสงบในใจ ไม่ติดขัดสิ่งใดชีวิตใฝ่ความเพียรปรารถนาเพียงศีลสมาธิปัญญาปรารถนาเพียงวิมุตติญาณทัศนะมีศรัทธาในพละวิริยะพละสติ ศรัทธาในสมาธิศรัทธาในปัญญากระทำความเพียรตลอดวันตลอดคืนไม่ว่านั่งยืนเดินนอน มีสติทุกขณะจิตไม่ย่อหย่อนด้วยอำนาจกิเลส เอาพระศาสดาเป็นเหตุ จิตจึงเกิดเป็นที่ มีต้นแบบเป็นแบบฉบับคือเดินตามพระพุทธเจ้าด้วยกายวาจาใจคนอย่างนี้แหละย่อมได้สมบัติคือพระนิพพานโอ้โหสาธุครับ ใครไปตัดให้ทีซินะเมื่อกี้นะ ดีมาก ใครไปตัดให้ทีนะไปตัดเป็นคลิปสั้นให้ทีนะส่งให้อาจารย์หน่อย ดังนั้น ผู้ใดสมาทานตั้งใจมั่นประพฤติปฏิบัติไม่เหลือวิสัย เหตุของนิพพานจะปรากฏแก่ใจเขานิพพานไม่ได้ตั้งอยู่บนฟากฟ้าใดแต่มันอยู่ที่ใจของชาวพุทธผู้ปฏิบัติจริง <laughs> ศิษย์ของเราคนใดกลัวตายจงฟังเราหลวงปู่ขาวบอก กายชาตินี้เกิดใหม่แถมเป็นชายอย่าไปเกรงกลัวย่านอย่าไปถอยหลังก้านกุมพันสิโตกดาก ยักษ์มันจะมาเตะก้น ตายหน้าพูนสีย่องวดีผู้มีศีลมีธรรมอย่าไปกลัวกิเลสอย่าไปกลัวอาสวะอย่าไปกลัวตัณหาอย่าไปกลัวราคะอย่าไปกลัวอวิชชาศีลเป็นสมบัติอันคมกล้าที่พระศาสดาให้มาโดยพระองค์ทดสอบมาแล้วนักต่อนักชัยชนะเกิดขึ้นทุกประการด้วยศีล ไม่มีผิดหวังหรอกใครอยู่ในศีลไม่มีผิดหวังพวกผิดศีลผิดหวังแน่นอน โอ้โห จดก่อนจดก่อนผิดศีลต้องผิดหวัง จดก่อนจดก่อน ไม่ผิดศีลไม่ผิดหวังจดก่อน ของดีของดีเห็นไหมล่ะบางคนก็หลับใส่ไปแล้วไม่รู้เรื่องแล้วเออหนูไม่ไหวแล้วอาจารย์เดี๋ยวฟังย้อน จ้า แต่ก็ตั้งจิตอย่างนั้นนะเรายังคึกคักอยู่เลยเวลานี้ เราก็ทำมาหากินเหมือนกันนะเราก็ทำงาน เราไม่ได้งอมืองอเท้า ท่านทั้งหลายครับ ชีวิตต้องสู้อย่าท้อถอยเกิดมาแล้วไม่ว่าชาติศาสนาใด อย่าหลงให้ความชั่วมากดขี่ข่มเหงจนเงยหัวไม่ขึ้นจงฉลาดด้วยความเพียรตอนนี้อย่าไปห่วงหน้าพะวงหลังอย่าไปห่วงในอดีตอย่าไปกังวลในอนาคตจงกำหนดจิตเป็นปัจจุบันเห็นไหมพูดอีกแล้ว นี่พระอริยเจ้าก็พูด วันนี้ผมพูดประโยคนี้กี่รอบแล้วเหอะ จงอย่ากังห่วงในอดีตกังวลในอนาคตจงกำหนดจิตเป็นปัจจุบัน อดีตเช่นความฝันเกิดประโยชน์อันใดเล่า ปัจจุบันนั่นแหละมีความเพียรทำเดี๋ยวนี้พิจารณาเดี๋ยวนี้ลงมือเดี๋ยวนี้อย่าไปมัวอ้างกาลเวลาไม่มีใครมาทำให้เราได้หรอก เราเองนั้นสร้างเองดุจดังเข็มทิศชี้ชีวิตไปยังทางที่ปรารถนา แดนวิมุตติหลุดพ้นคือพระนิพพานคนพาลสันดานหยาบไปไม่ได้ดอกหนา อย่าไปอ้างว่าไม่มีเวลาอย่าไปอ้างว่าไม่มีวาสนา เมื่อรู้ว่าไม่มีวาสนาไม่มีเวลา จงสร้างวาสนาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ด้วยการกระทำ ของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตนี้อย่ามาพูดไม่มีผลไม้ ไม่มีกิ่งไม้มันจะมีผลไม้เกิดขึ้นมาได้ยังไง เมื่อจะมีกิ่งไม้ก็ต้องลงมือปลูกขึ้นมาจึงมีกิ่งไม้นั้น แต่ไม่ได้ลงมือปลูกผลไม้จะงอกจากอากาศมาได้ไฉน วาสนาทั้งหลายเป็นเช่นนั้นแหละศิษย์ทุกคนหลวงปู่ย้ำแล้วย้ำอีก วาสนาไม่ใช่ทฤษฎีนะ มันคือการลงมือปฏิบัติ คนปฏิบัติ คือ ทำดีด้วยการลงมือทำทันที ไม่เช่นนั้นดีทั้งหลายก็กระเจิดกระเจิงไป ตัวหลวงปู่นี้ ในคราวหนึ่งนั่งสมาธิพิจารณาอัตภาพ ร่างกายกว้างศอกยาววาหนาคืบ ร่างกายมนุษย์มีเท่านี้จริงๆกว้างเท่ากับศอกหนึ่งของตัวเองนี่ ยาวเท่ากับวาหนึ่งของตัวเองและหนาเท่ากับคืบหนึ่งตัวเอง ถ้าหนากว่านั้นคือ เกินถ้าขาดกว่านั้นก็คือผอม หลวงปู่นั่งพิจารณาอัตภาพร่างกายกว้างศอกยาววาหนาคืบพิจารณาจนทะลุปุโป่ง ตีแล้วตีอีกเผาแล้วเผาอีกฝังแล้วฝังอีก กลัวมันจะเป็นนิสัยของคนมีความเพียรทันใดนั้นมีคนตัวดำคร่ำปรากฏโผล่ขึ้นมาว่าหยุดเถอะพอได้แล้ว โธ่ไอ้ดำไอ้กิเลสหลวงปู่ด่ามัน เองมาหวงซากหวงญาติหรือ กลัวเราหลุดจากอำนาจควบคุมเจ้าหรือไร เรามันลูกพระพุทธเจ้าเชื้อชาติอาชาไนยใจทหารเราเป็นขุนศึกของพระพุทธเจ้า เราจะมาฟังคำโง่เขลาของเจ้าไอ้ตัวดำพระใหม่ เจ้ามัวแต่หลอกลวงคนให้ลุ่มให้หลง เราจะชนะเพราะความไม่กลับกรอก เราจะชนะ ด้วยความตั้งใจมั่นเจ้าอย่าได้คิดมาลวงหลอกเรา เราจะขยี้เจ้าให้สิ้นขยี้ความเกิดให้หมดเมื่อก่อนเจ้าบังคับเราให้ลงหลุมอเวจีเราก็ไปตามนั้นบังคับให้เราเกิดมาเป็นเปรตเราก็เป็นไปตามนั้นเราไม่เคยมีกำลังคัดค้านเพราะเรายังไม่มีปัญญา บัดนี้เรามีอาวุธคือปัญญาของเราแล้วเราจะพ้นและเราจะชนะเจ้าแล้วไอ้ตัวดำเราจะไม่มีวันมาเกิดเป็นทาสเจ้าอีก เจ้าจะไม่มีวันเป็นนายเราได้ ตอใหญ่ชาติใหญ่เราขุดออกมาทุบแล้วเผาสิ้น เราจะไม่ฟังบัญชาของเจ้าอีกแล้วที่ปิดหูปิดตาปิดปากเรามาทุกชาติเราขอฟังคำสอนของพระบรมศาสดาเอกองค์ใหม่ชื่อว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ไอ้ดำนั้นผุบลงใต้ดินโดยไม่แสดงอะไรอีกเลยหลวงปู่เล่าให้ฟังว่าการทำความเพียรมันต้องดูเดือดห้ำหั่นกันต้องใจเด็ดต้องใจเดี่ยวกิเลสมันจะมาคอยเหนี่ยวรั้งเราตลอด ถ้าเราปฏิเสธมันไม่ได้กิเลสมันก็มาเหยียบย่ำหัวใจและชีวิตเราทุกวัน เราภาวนาจะนั่งมันก็มาเหยียบหัวเราไว้เราจะเดินมันก็มาดึงขาเราไว้เราจะทำความชั่วมันรีบผลักเราไปทำเราจะทำความดีมันจะดึงตัวเราไว้หลวงปู่หัวเราะอย่างเบิกบานบอกว่าไม่มีแล้วไอ้ดำในชีวิตปู่ มีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งร่างกายและจิตใจนะลูกหลาน น้อมกราบหลวงปู่ขาวอนาลโยนะโอ้โห ดูเด็ดเผ็ดมันจริง น้อมกราบในธรรมอันหลวงปู่แสดงไว้ทั้งสิ้น ด้วย เดชานุภาพแห่งธรรมทานอันหลวงปู่ได้แสดงแก่ลูกแก่หลานได้สว่างไสวในกายในใจในจิตวิญญาณขอถวายเป็นมหาไตรรัตนบูชาถวายเป็นมหาอาจารยบูชาทุกประการแด่หลวงปู่ขาวอนาลโยและสายบำบุญพระป่ากรรมฐานทั้งหมดทั้งปวงอันมีหลวงปู่มั่นภูริทโตเป็นต้นวงหลวงปู่เสากันตสีโลเป็นต้นวง ขอน้อมโมทนาทุกประการสาธุสาธุสาธุ ท่านทั้งหลาย วันนี้ ครบทุกอารมณ์นะ ปรัชญาแรงบันดาลใจพลังงานชีวิตข้อต่อระหว่างจิตใต้สำนึกกับจิตสำนึกวันนี้คุณถอดรหัสหมดแล้วทุกอย่าง คุณจึงรู้ว่าทุกค่ำคืนในกิริยาที่เราได้เรียนรู้ด้วยกันนี้มันคือสุดยอดมากนะคุณ ไม่รู้ว่า จะเกิดมาอีกกี่ชาติจะได้ทำแบบนี้อีก เอาชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วกันที่จะทำแบบนี้ ตั้งจิตไปพร้อมกันครับ ท่านทั้งหลาย พุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆะเมตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพอันอุดมดีพิเศษสูงสุดแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พลังงานแห่งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอันข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียรมาดีแล้ว จงรวมเป็นหนึ่งประสิทธิแผ่เป็นรัศมีบุญไปทั่วไตรโลกธาตุให้เกิดความหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขในอู่ทะเลบุญในอู่ทะเลธรรมในอู่ทะเลแห่งวาสนาบารมีขอข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นผู้เข้าถึงความดีด้วยกายวาจาใจและทำให้ถึงที่สุดแห่งธรรมด้วยปัญญาธรรมนำข้าพเจ้าไป ขอน้อมบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพ่อแม่ครูอาจารย์นำทางทุกประการทุกเมื่อทุกสถานทุกขณะจิต ทุกภพทุกภูมิเทิน สาธุสาธุสาธุ